คุณหมอรวงข้าวครับมีคำถาม
มามาได้เลย
ใครช่วยคุณหมอในห้องผ่าตัดครับ
ก็ต้องมีผู้ช่วยคุณหมอในห้องผ่าตัดนะคะ ผู้ช่วยหมอในห้องผ่าตัดเนี่ยก็เหมือนอยู่เบื้องหลังงานในการผ่าตัดทุกเคสนะคะ ให้ออกมาได้ผลลัพธ์ที่ดีเป็นอย่างดีเลยค่ะ วันนี้หมอก็จะมาแนะนำนะคะ ผู้ช่วยในห้องผ่าตัดค่ะ หนึ่งในตัวแทนของผู้ช่วยในห้องผ่าตัดของหมอที่ทำงานมาอย่างยาวนานนะคะ อยู่ที่ Lovely Eye Skin Clinic มาถึง เก้า ปีแล้วนะคะ ก็คือคุณจอยค่ะ วันนี้ก็อยู่กับคุณจอยแล้วนะคะ ก็จะอยากถามคุณจอยว่าหัวใจหลักของการทำงานเป็นผู้ช่วยคุณหมอในห้องผ่าตัดเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
หลักของ Lovely Eye เองความสะอาดปลอดภัยนะคะตัดเทคนิค sterile ต่างๆ และการบริการลูกค้าค่ะตัดเทคนิค sterile ต่างๆของเราก็คือให้ความปลอดภัยเกี่ยวกับเครื่องมือในการใช้ในการผ่าตัด มีห้อง sterile ของเราระดับมาตรฐานโรงพยาบาล แล้วก็มีการดูแลลูกค้าดุจญาติมิตรของเรานะคะ ดูแลทุกระดับประทับใจเลยค่ะ
ขั้นตอนต่างๆเราต้องเป๊ะเพื่อที่จะให้การผ่าตัดเนี่ยมันมีความ smooth การ smooth เนี่ยก็ทำให้ผลลัพธ์ออกมาดี แล้วก็คนไข้ได้ประสบการณ์ที่ดีในห้องผ่าตัดนะคะ ลดความกังวล ลดความกลัว แล้วก็ทำให้การผ่าตัดเสร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะ
อืมใช่ค่ะ คุณหมอก็จะ strict ในเรื่องความสะอาดได้มาตรฐานเครื่องมือและความให้บริการต่อลูกค้าทุกๆคนค่ะ
องค์ประกอบต่างๆในการทำผ่าตัดศัลยกรรมของเราอะค่ะ ก็มีหลายปัจจัยเนาะ ทุกปัจจัยเราก็ต้องควบคุมให้ออกมาดีที่สุดเพื่อที่ให้ทุกอย่างออกมาเป๊ะที่สุดตามความต้องการของคนไข้ทุกคนค่ะ ตามนี้นะคะ บ๊ายบาย